สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันในชุดฝึก Finger Style Blues Advance นะครับ ซึ่ง มีจุดประสงค์เพื่อที่จะ นำทุกท่านเข้าสู่การฝึก Blues อย่างเข้มข้นนะครับ ในวิถีของการเล่นแบบ Finger Style นะครับ สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับ Finger Style อยู่แล้วนะครับ ก็คงจะ เข้าใจดีอยู่แล้วว่า Finger Style เนี่ย มีจุดประสงค์เพื่อที่จะเล่นทำนองไปพร้อมกับคอร์ดให้ได้ในกีตาร์ตัวเดียวนะครับ ส่วนของการเล่นแบบในสไตล์บลูส์นั้น เราจะต้องมีพื้นฐาน ในขั้นต้นก่อนนะครับว่าบลูส์เนี่ยมัน มี basic เป็นอย่างไรนะครับฟอร์มเป็นอย่างไร นะครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มต้นฝึกกันในขั้น Advanced เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจในเรื่องพื้นฐานกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไปที่หนังสือกันเลยนะครับ ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ ทีละหน้าทีละหน้านะครับ แล้วก็ ในหน้าไหนที่มันมีแบบฝึกหัดเอาละครับ มาเริ่มกันที่บทที่1นะครับ ก็คือการทบทวน Basic Finger Style Blues กันนะครับ เริ่มที่ 1.1 Finger Management นะครับ ก็คือการ จัดระเบียบนิ้วก่อนที่จะฝึกกันนะครับ ระเบียบนิ้วที่สำคัญก็คือมือขวานะครับ มือขวาของเราเนี่ยควรจะ
ค่อยลองไล่สเกลให้ดูนะครับ
วาง
อย่าง E flat Ionian mode นะ E flat เราก็เล่น E flat major 7 นะครับ ซึ่งเป็นคอร์ดตำแหน่งที่ 3 ของ key C minor นะแล้วก็เล่นไป 1 2 3 4 5 6 7 1 อันนี้ง่ายหน่อย ต่อไป F minor F Dorian นะครับ 1 นั้น นะครับ โดนแทนที่ด้วยคอร์ด ประเภท 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ใน งานเขียนตรงนี้นะครับ ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อธิบายเรียบร้อยแล้ว ลองไปทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเอาละครับมาที่บทที่ 4 กันนะครับ บทนี้จะเป็นการ เพิ่มเติม sound ที่น่าสนใจมากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ทางเดินคอร์ดที่เปลี่ยนไปนะครับนะครับมาถึงบทที่ 5 นะครับ บทนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Finger Style Advanced Technique นะครับ เทคนิคของ Finger Style ที่เป็น Advanced เนี่ยจะมี เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าที่จะนำมาฝึกในบทนี้ ให้ฝึกเพียงแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ 2 อย่างนี้ก็จะ
ของเพลงด้วยนะครับ ได้ด้วยนะครับ ผมก็จะแยกเป็น turnaround เล่นได้ 2 ห้อง 2 ห้องแรก อยากจบก็เล่นห้องที่ 3 เลยก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะย้อนกลับไปเล่นที่ห้องที่ 1 ก็เล่นแค่ 2 ห้องแรกนะครับผมจะยก ตัวอย่างสัก 4 แบบนะครับ
แบบแรกก็เป็นตอนนี้เราอยู่บน
เอาละครับบทที่ 7 นี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตการเล่น 12 ห้องนะครับไปทีละชุดทีละชุดทั้ง Major แล้วก็ Minor ทั้งแบบ Swing แล้วก็ Straight Time แล้วก็นำเทคนิคต่างๆมาใช้นะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังทีละ 12 ห้องแล้วค่อยมาวิเคราะห์กัน ทีละหน้าทีละหน้าไปนะครับมาที่หน้าที่หัวข้อที่ 7.1 นะครับ เริ่มต้นตรงนี้ก็จะเป็น Key E major นะครับแล้วก็เล่นด้วย Swing Rhythm นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นยาวๆ 12 ห้องก่อนนะครับ ไปเลยครับ